สวัสดีค่ะวันนี้เราชาวอนาช็อปมาเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
มาเที่ยวงานแข่งเรือบึงกาฬค่ะ ว้าวทุกคนเราเจอน้องนาดานักแสดงเด็ก 10 ล้านวิวของเราด้วย ในงานมีของกินเยอะมาก เยอะจนไม่รู้จะกินอะไรดี เพราะไม่มีตังค์ซื้อ <laughs> นี่เลยขนมเบื้องในตำนานงานแข่งเรือเป็นของโปรดป้าพอเลยนะ และพวกเราก็มาแวะซื้อน้ำที่ร้านดังใน TikTok นั่นก็คือร้าน
ศาสตร์ไต้ล่างนะครับ แม่นมาเลยเหรอ ศาสตร์ไต้ล่านะครับ
สำหรับใครที่อยากช้อปปิ้งก็มีร้านเสื้อผ้ากระเป๋าแว่นตาให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยเขามีป้อนนมแพะแกะกระต่ายน่ารักมากดูสิทุกคนพี่มิทีนชอบกระต่ายมากเลย ในงานก็จะมีปาโป่งบิงโก ใครที่เป็นนักล่าตุ๊กตาต้องมาจัดกันซะแล้ว และมีโซนเครื่องเล่นชิงช้ามาหมุนเหมาะสำหรับน้องๆหนูๆด้วยนะ
งานแข่งเรือบึงกาฬปีนี้งานเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 14 กันยายน
ปีนี้มีคอนเสิร์ตนักร้องดังเยอะแยะมากมาย ทั้งพี่ใหม่พัชรีพี่มนต์แคนแก่นคูน พี่เมฆอภิสิทธิ์แล้วก็อีกหลายท่านเยอะแยะมากมายจ้า และวันนี้พวกเราชาวอาณาช็อปยกกองกันไปดูพี่เบียร์พร้อมพงษ์คอนเสิร์ตแบบมันมากกรี๊ดกันจนเสียงแตกเลยทีเดียว ยังเหลือคอนเสิร์ตอีก 4 วัน ห้ามพลาดเด็ดขาดมากันให้ได้นะทุกคน มันมาก
LINE MAN มาส่งครับ
อุ๊ยหล่อจัง ไม่เคยเห็นเลยอะค่ะ
ผมเพิ่งมาทำงานวันแรกครับ ผมไปก่อนนะครับ
หล่อมากเลยอะหล่อจนหัวใจจะวายเลย อุ๊ย ตาย ลืมสั่งน้ำ
ออเดอร์มาส่งครับ
อุ๊ย มาเร็วจังเลยอะถูกใจมาก
หิวเมื่อไหร่สั่งได้เลยนะครับ LINE MAN ถูกสุดทุกวัน
อุ๊ย
ขอบคุณนะครับ
หิวเมื่อไหร่สั่งได้เลยนะคะ อุ๊ย รู้สึกหิวอีกแล้วอะ สั่ง LINE MAN อีกดีกว่า
LINE MAN มาส่งครับ
ขอบคุณค่ะ น่ากินจัง อุ๊ย หมายถึงอาหารนะคะ ไม่ใช่คนส่ง
<laughs> วันนี้สั่งกี่รอบแล้วครับเนี่ย
พอดีเป็นคนหิวบ่อยอะค่ะ
<laughs> ระวังอ้วนนะครับ
เขาเป็นห่วงฉันด้วย เขากลัวฉันอ้วน เขาต้องชอบฉันแน่ๆเลยอะ ฉันจะกินอะไรอีกนะ ฉันจะสั่งอะไรอีกดี ฉันจะกินอะไรอีก ฉันจะสั่ง ฉันจะสั่ง
อะไรนี่ยายนิวแกเอาของกินมาจากไหนเยอะแยะ
สั่ง LINE MAN ไงพี่พอลล่า
แล้วสั่งมาทำไมเยอะแยะ
LINE MAN ถูกสุดทุกวันก็เลยอยากสั่ง สั่งเยอะๆเลย
สั่งมาเยอะๆแล้วทำไมแกไม่กินเอามากองไว้ทำไม แล้วนั่นทำอะไรน่ะ
ก็กำลังสั่ง LINE MAN ไง พี่พอลล่าอย่ากวนได้ไหม กำลังเลือกอาหารอยู่เสียสมาธิหมด
อันเดิมยังไม่กินเลย แล้วยังจะสั่งมาอีกเป็นบ้าหรือเปล่ายายนิว
LINE MAN มาแล้วครับ
มาแล้ว มาเร็วจังเลยนะคะ
มิน่าล่ะ LINE MAN หล่อนี่เองมันถึงสั่งอาหารบ่อย
นี่ค่ะ ไม่ต้องทอนนะคะ
ขอบคุณครับ ทั้งสวยทั้งใจดีเลยนะครับ
อันนี้เบอร์ฉันว่างๆโทรมาคุยเล่นได้นะคะ
ครับครับ คุณลุกยายชนี
โอ้โห สุดยอดเลยช่างเต๋าไวจริงๆ ทำงานไวแบบนี้ถูกใจฉันมาก
ระดับช่างเต๋างานเร็วงานด่วนไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ไม่เหมือนช่างบางคนทำงานช้าๆลูกค้าหนีหมด
มิทีนเหนื่อยไหมคะ
นี่ผมมีปูนเกาเกเตอร์ตัวช่วยให้เหนื่อยน้อยลงแล้วมีคุณอยู่ข้างๆแค่นี้ผมก็หายเหนื่อยแล้วครับ
เฮ้ยแผ่นดินไหว
พอละเมื่อกี้แผ่นดินไหวคุณเป็นไรไหม
ไม่เป็นอะไรค่ะ
ดีนะที่เราใช้ปูนเกาเกเตอร์
ช่างเต๋านี่อะไรแผ่นดินไหวแป๊บเดียวกระเบื้องที่บ้านหลุดหมดใครใช้ให้เอาปูนก่อมาปูพื้น
ผมขอโทษครับ ผมขอโทษครับเดี๋ยวผมจะรีบไปแก้งานให้นะครับ
ทำงานมักง่ายแบบนี้ต่อไปจะไม่มีใครกล้าจ้างคุณ
สวัสดีครับผมมาแก้งานให้ครับ มิทีนนายทำอะไรที่นี่
คุณไม่ต้องมาแก้งานให้ฉันแล้วฉันให้ช่างมิทีนมาทำแล้ว
ทำไมล่ะครับผมเต็มใจรับผิดชอบนะครับ
ไม่ต้อง ถ้าฉันให้คุณมาทำฉันจะมั่นใจได้ยังไงว่าแผ่นดินไหวรอบหน้าบ้านฉันจะไม่พังอีก
ทำไมคุณถึงมั่นใจช่างมิทีนนักหนา
เพราะผม เรียกสายปูนถูกประเภทมีคุณภาพอย่างปูนกาวเกเตอร์ไงครับ
ผู้ที่ได้รับรางวัลช่างยอดเยี่ยมประจำตำบลได้แก่ ช่างมิสทีนไอ้หนุ่มจระเข้
มิทีนคุณเก่งมาก
ขอบคุณที่ให้กำลังใจผมนะครับ
ทำไมมันถึงดีกว่าฉัน
ปูนก่ออย่ามาใช้แทนปูนเกาสร้างที่ดีต้องใช้ปูนเกาคุณภาพเฉพาะทางอย่างเกเตอร์กันครับ
มะเหมี่ยวพี่พรมารับเงินเดือนจ้า
ขอบคุณค่ะโห
ขอบคุณค่ะโหเดือนนี้ได้พิเศษเพิ่มเหรอคะเจ๊
ใช่จ้ะเจ๊เห็นพวกเราสองคนทำงานเหนื่อยกันน่ะ
ค่ะเจ๊ขอบคุณนะคะ
พี่พรอาทิตย์นี้ล้างห้องน้ำแล้วยังคะ
ค่ะค่ะค่ะ ร้อนก็ร้อนเดี๋ยวต้องรีบไปทำบัญชีอีกเดี๋ยวลูกค้าเขาสั่งของเยอะแยะต้องรีบไปส่งของอีก
แนะนำน้ำตบฮาดาดาโบะค่ะช่วยให้ผิวอิ่มน้ำหน้าชุ่มชื้น
อ๋อ อันนี้เหรอคะ มะเหมี่ยว
ค่ะเจ๊
เสร็จแล้วไปเช็ดกระจกหน่อยนะเปื้อนมากเลยมะเหมี่ยว
ค่ะเจ๊
เช็ดกระจกเสร็จอย่าลืมมากวาดพื้นนะพื้นเลอะมากเลย
พี่พรทำอะไรหรอ
ซ่อมพัดลมให้เจ๊น่ะมันเสียไม่รู้เป็นอะไร
แล้วทำไมเจ๊ไม่เอาไปร้านซ่อมล่ะ
เธอก็น่าจะรู้พนักงานที่นี่ต้องทำได้ทุกอย่าง
แบบนี้ไม่ได้ละ
เจ๊คะ
เจ๊คะทำไมเจ๊ถึงไม่รับคนเพิ่ม
ทำไมล่ะพวกเราก็อยู่กันสองคนมาตั้งนานนี่
พี่ทำตำแหน่งบัญชี
หนูก็เป็นพนักงานแนะนำสินค้า
แต่ตอนนี้เราสองคนทำแทบจะทุกอย่างในร้าน
แบบนี้ไม่ไหวหรอกค่ะพวกหนูเหนื่อยนะคะเจ๊
ถ้าพวกเรายืนยันอย่างนั้นเจ๊ก็จะรับพนักงานเพิ่มละกัน
น่าจะคิดได้ตั้งนานแล้ว
เนาะ
ทุกคนมารับเงินเดือนจ้า
ค่ะ
ชมพู่
ขอบคุณค่ะ
พี่พีค
ขอบคุณค่ะ
อันนี้มะเหมี่ยวกับพี่พรจ้ะ
ขอบคุณค่ะเจ๊
ขอบคุณค่ะเจ ทำไมได้แค่นี้
เดือนนี้ไม่ได้พิเศษเหรอเจ๊
ก็เจ๊รับพนักงานมาเพิ่มให้แล้วไงตอนนี้ทุกคนก็ไม่ได้ทำงานหนักต่างคนต่างมีหน้าที่เป็นของตัวเอง ชุดนี้ตัวเท่าไหร่อ่ะแม่ค้า
299 ค่ะลูกค้า
ฮะทำไมถูกจังของแบรนด์อะไรเนี่ย
เป็นแฟชั่นทั่วไปค่ะลูกค้าไม่มีแบรนด์
ว้ายอะไรเนี่ยฉันเคยใส่แต่ของแบรนด์เนมของถูกๆแบบเนี้ยฉันไม่ใส่หรอกเย้ แม่มีอะไรกินบ้างเนี่ยหนูหิวข้าว
มีข้าวเหนียวกับน้ำพริกวางอยู่บนโต๊ะนะลูก
ฮะน้ำพริกหนูไม่กินเอาเงินมาหนูจะไปกินชาบู
แม่ไม่มีตังค์แล้วลูกตอนนี้แม่ก็ได้เก็บของเก่าพอได้ซื้อกับข้าวกิน
ตั้งแต่เล็กจนโตแม่ไม่เคยให้หนูอดอยากตอนนี้จะมาให้หนูลำบากเหรอทำยังไงก็ได้หาเงินมาให้หนูหนูอยู่แบบไม่มีเงินไม่ได้ แม่ทำไมน้ำไม่ไหล
แม่ไม่ได้จ่ายค่าน้ำมา3 เดือนแล้วลูกสงสัยเขาจะตัดน้ำเรา
ว่าไงนะ
ทำไมรู้สึกปวดหัวจังนอนพักสักนิดดีกว่า
แม่ไปต้มมาม่าให้หน่อยหนูหิวข้าว
หนูไปต้มเองได้ไหมลูกแม่ปวดหัว
หนูต้มไม่เป็นแก๊สเปิดยังไงก็ไม่รู้
จ้ะเดี๋ยวแม่ไปต้มให้ ว่าแต่ไปทำงานที่ใหม่อ่ะเป็นยังไงลูกโอเคไหม
โอ๊ยน่าเบื่อเจอแต่เจ้านายจู้จี้จุกจิกน่ารำคาญก็เลยออกซะเลย เอ้า ทำไมแอร์เปิดไม่ได้อะแม่แอร์เสียเหรอ
เขาน่าจะมาตัดไฟลูกเพราะว่าแม่ยังไม่จ่ายค่าไฟเขาเลย
แล้วทำไมไม่จ่ายอย่าบอกนะว่าไม่มีเงิน
ใช่ลูกตอนนี้เราไม่เหลืออะไรแล้ว
ไม่จริงไม่จริงทำไมแม่ถึงทำแบบนี้ทำไมแม่ถึงทำให้หนูลำบากหนูเกลียดแม่หนูเกลียดแม่
นิวลูก
หนูอยากได้เงินเอาเงินแม่
นิวเป็นความผิดของแม่เองที่เลี้ยงลูกตามใจจนลูกเสียคน
หูแม่ลูกยายแดงบ่นี่
ใช่ค่ะไม่ได้เจอกันนานเลยคุณแม่สบายดีไหมคะ
ป้าดจิโดป้าดลูกสาวเพิ่นตั้งผู้จบผู้งามเว้ากับม่วนม่วนหันมาเบิ่งลูกเจ้าของนี่เฮ็ดตึซื่ออยู่เว้ากับโปกโปกหุย
กันแดดมิซูมิกับน้ำหอมคิวเพสนะคะเป็น859 บาทค่ะคุณแม่
อู้ยายแดงคือสิสบายเนาะลูกเป็นจงเป็นเจ้เปิดร้านใหญ่โตคือสิมีหน้ามีตาอุ้ยเลยเบิ่งลูกเจ้าของดูเฮ็ดตื้อๆอยู่แต่ละมือหมุนแต่อยู่ในป่าอย่าง
สวัสดีค่ะ ที่ฉันยื่นกู้ผ่านแล้วใช่ไหมคะ มีเงินต่อทุนแล้วไม่ต้องเซ้งร้านแล้ว
เฮ็ดจังได๋ลูกโตสิได้คือลูกเพิ่นบอกสอนหยังก็บ่เอา ฮะ มาเหมียวลูกยายสมตัวนั้น มาเหมียวมาเฮ็ดงานอยู่นี่บ่
เอ้าแม่พรสวัสดีค่ะ
ป้าดเรียนจบไปได้เฮ็ดงานสบายเนาะเฮ็ดคอมเฮ็ดบัญชีนั่งตากแอร์เย็นซวยๆชมพู่เบิ่งหมู่เรียนมานำกันเดี๋ยวนี้เขาคือเป็นหน้าเป็นตาให้พ่อให้แม่แท้
ค่ะ
แม่เมียก่อนเด้อลูกหลาเด้อบ่รู้เจ้าของดูบ่ได้ดังใจจักอย่างบ่ได้เป็นหน้าเป็นตาให้จักอย่าง
แม่ เดือนนี้เงินหนูบ่พอใช้เลย มีให้ยืมจัก5,000บ่สิจ่ายค่าห้องพร้อม
ชมพู่เงินขายยางงวดนี้ได้เท่าไหร่ยังบ่ได้ให้แม่อยู่เด้
ก็ขายได้40,000ก็โอนให้แม่แล้วหั่นเด้แม่บ่ได้เบิ่งบ่
โอ้ยงวดใดก็เห็นแต่40,000 40,000บ่เห็นมันพัฒนาไปน่ะบัดได้สิได้รวยนำเขาจักเทื่อนี่
เจ้าสิเอาเดือนเท่าใดยายเดือนละเป็นแสนพุ่นบ่ถ้ามันสิยากล่ะก็ลาออกจากการเป็นแม่ข้อยซะข้อยเมื่อย
นะบุ๋มหนูไปเรียนก่อนนะ
พี่พรครับ พี่พรครับ
พรไปเรียนแล้วจ้า
เฮ้ยช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นพี่พรเลย
เอ้าเรียนเสร็จแล้วเหรอ
จ้า
พี่พรครับ พี่พรครับ
นะบุ๋มถ้ามีคนมาถามหาหนูบอกว่าหนูไม่อยู่นะ
สวัสดีครับคุณนะ พี่พรอยู่ไหมครับ
เออ ไม่อยู่ พรไม่อยู่
อ๋อ ครับ
มิทีน เป็นไรอ่ะ
ไม่เจอพี่พรหลายวันแล้ว ไม่รู้ว่า เขาโกรธอะไรเราหรือเปล่า
รีบไปบอกชอบเขาก่อนที่มันจะสายเกินไป อย่าหาว่าเราไม่เตือนนะ
ไม่เป็นไรนะพร
นิววันนี้พี่พรรับปริญญา เราจะไปบอกรักพี่พร พี่พรครับ พี่พรครับ
พรกลับกรุงเทพไปแล้ว
ฮะ กลับกรุงเทพ
ใช่ พรเรียนจบแล้วก็เลยย้ายกลับไปอยู่กรุงเทพ เพิ่งขึ้นรถเมื่อวานนี้เอง
พี่พร พี่พร
10 ปีผ่านไปทุกอย่างยังเหมือนเดิมเลยนะ ป่านนี้มิทีนคงแต่งงานไปแล้ว
อาเธอร์มาหาพ่อเร็วอาเธอร์ อย่าวิ่งออกถนนนะ รถจะชนนะ
ว้ายตายแล้วอาเธอร์แม่บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าออกมาเล่นแบบนี้ไปไปไป
มิทีนแต่งงานกับนิวแล้วจริงๆด้วย นะบุ๋ม
อ้าวพร เป็นยังไงสบายดีไหม ไม่เจอกันตั้งนานน่ะ
สบายดีค่ะนะ หึลูกมิทีนนี่ชื่ออะไรครับ
อ้าวอาเธอร์วิ่งออกมาอีกแล้ว เดี๋ยวแม่ก็มาตามหรอก
นะบุ๋มมิทีนมีลูกกี่คนแล้วเหรอ แต่คนนี้ไม่เห็นนะเหมือนมิทีนเลย
จะเหมือนได้ยังไง คนนี้ไม่ใช่ลูกมิทีน
ฮะ มิทีนยังไม่มีลูกเหรอ
มิทีนจะมีลูกได้ยังไง มิทีนยังไม่แต่งงานเลย คนนี้ลูกนิวชอบมาเล่นกับมิทีนเป็นประจำ
มิทีน นี่ก็ผ่านมา10 ปีแล้วนะ เธอไม่คิดจะมีแฟนบ้างเลยเหรอ
เรารอใครบางคนอยู่นะ โอ้เจ็บตรงไหนไหมครับ พี่พร
มิทีน
หายไปไหนมาตั้งนาน
พี่ไปทำงานมา แล้วเธอล่ะเป็นยังไงบ้าง แต่งงานหรือยัง
ผมก็รอพี่พรอยู่ไงครับ